รณีพบผู้ติดเชื้อจากคลัสเตอร์กลุ่มพนักงานบริษัทจำหน่ายเครื่องกรองน้ำจังหวัดพิษณุโลกล่าสุดพบเพิ่มอีก 6 คนนะครับขณะที่หน่วยงานต่างๆร่วมซักซ้อมการฉีดวัคซีนป้องกันโควิด -19 ที่จะมีขึ้นในวันจันทร์หน้าครับ เจ้าหน้าที่หน่วยงานที่เกี่ยวข้องร่วมกันซักซ้อมการฉีดวัคซีนป้องกันโควิด -19 ที่หอประชุมศรีวชิรโชติมหาวิทยาลัยราชภัฏพิบูลสงครามจังหวัดพิษณุโลกนะครับก่อนที่จะเริ่มฉีดวัคซีนในวันที่ 7 มิถุนายนนี้ นายแพทย์ไกรสุขเพชรบุรณินนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดพิษณุโลกกล่าวว่าวัคซีนที่จังหวัดพิษณุโลกได้รับการจัดสรรในล็อตแรก 7,200 โดสเป็นวัคซีนแอสตราเซเนกา 3,600 โดสและซีโนแวค 3,600 โดสนะครับโดยจะฉีดวัคซีนให้กับประชาชนกลุ่มผู้สูงอายุและกลุ่มผู้ป่วย 7 โรคเรื้อรังที่ลงทะเบียนไว้กับแอปพลิเคชันหมอพร้อม 5,787 คนกระจายไปยังโรงพยาบาลต่างๆครับส่วนวัคซีนที่เหลือ 1,413 โดสจะนำเข้าคณะกรรมการโรคติดต่อเพื่อพิจารณากำหนดวันกลุ่มเป้าหมายการฉีดวัคซีนต่อไปครับ ส่วนกรณีพบผู้ติดเชื้อโควิด -19 ในกลุ่มพนักงานบริษัทจำหน่ายเครื่องกรองน้ำจังหวัดพิษณุโลกซึ่งมีการตรวจคัดกรองเชิงรุกเมื่อวันที่ 2 มิถุนายนล่าสุดพบผู้ติดเชื้อเพิ่มอีก 6 คนครับโดย 3 คนแรกเป็นบุคคลในครอบครัวเดียวกันที่มีพนักงานขายเครื่องกรองน้ำไปติดตั้งเครื่องให้ที่บ้านโดยพนักงานไม่ได้สวมหน้ากากอนามัยนะครับส่วนอีก 3 คนนั้นเป็นพนักงานบริษัทจำหน่ายเครื่องกรองน้ำซึ่งตรวจพบเชื้อในการตรวจครั้งที่ 2 ครับ ส่วนที่จังหวัดเชียงใหม่เมื่อวานนี้พบผู้ติดเชื้อใหม่เพียง 1 คนเท่านั้นนะครับเป็นพนักงานส่งของร้านสะดวกซื้อเบื้องต้นยังไม่มีความเกี่ยวข้องกับคลัสเตอร์ใดๆนอกจากนี้ก็ยังมีผู้เสียชีวิตเพิ่ม 2 คนเป็นชายไทยอายุ 80 ปีและหญิงไทยอายุ 65 ปีทำให้จังหวัดเชียงใหม่มีผู้เสียชีวิตสะสม 26 คนครับ